สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันล่าง ล่างสุดล่าง มันจะชนกันกับสูตรบนสูตรล่างที่เอาไปก่อนไหม <laughs> ชนตัวไหนจัดไปตัวนั้น ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ไปดูกันเลย เราจะย้อนดูเพื่อความแน่ใจ 94 86 54 100บวก10แสนบวกหน่วย2ครั้ง6บวก5 4 2เป็น8 6บวก5เท่ากับ14 4บวก3เท่ากับ1บวก3ไหม <laughs> 1บวก3เท่ากับ4ไป14เลยเนาะ8บวก9เท่ากับ17 7บวก5เท่ากับ12 7บวก5คงที่ เอาไม่กินอย่างคือเจ็บลิ้น จับคู่ก็คือ14 14จับ7 17 12 42เลขออกไปที่17 เลขที่ออกก็คือ17 17 39 7บวก3 1บวก9 2 18 7บวก7เป็น0 0บวก3ได้3สูตรนี้ลงกับอีกสูตรหนึ่งอยู่มันผิด เข้ามาดีๆดีๆสุดท้ายผิดจ้อย8บวก1เป็น9 9บวก5เท่ากับ4จับคู่กันก็คือ09 04 39 34 สีชมพู เลือกไปที่39บางงวดไม่แน่นะมันจะออกอยู่ตรงนี้เลย2ตัวนี้ ก็มาออกด้วย FC คนหนึ่งนะครับซื้อตอนที่เลขออก09ว่า09อยู่นี้มีแต่เราจับไม่เข้าอ่ะแต่อยู่ตรงนี้เข้าเชื่อ แต่แอดไม่ปล่อยมันนะ <laughs> แอดไม่ปล่อยนะ2ตัวนี้ ก็บางทีมันก็ แค่เล่นมาออก44 39 46แสนหนึ่งครั้งหน่วยสองครั้ง100บวก10 9บวก4 4บวก2 9แล้ว10 11 12บวก4เอา บวกผิดอีกแล้ว9บวก4เท่ากับ9แล้ว10 11 12 13 3บวก3เป็น9 3บวก3เป็น6 เป็น9เลยใช่ไหมโอ้3บวก3เป็น6นะจ๊ะต้องแก้ไขใหม่อุตลุด4 5 6 6บวก5เป็น1ผิดพลาดผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงจับคู่ก็คือ3 3 6 3 1 6 6 6 1 หลักร้อยก็ชนที่หนึ่งอยู่ตรง หลักร้อยชนที่หนึ่งเนาะ ได้อยู่ 6661 จัดไป31 61เอาที่ติดหนึ่ง <laughs> นี่กันไว้ เลขจะมาเบิ้ล66อีกไหม ถ้า6มาหลักร้อยมันจะเบิ้ลเลยดิ แต่นี่มันชนกันที่หนึ่งเพราะว่า9บวก1เท่ากับ0 1เลขหลักร้อยมันชนที่หนึ่ง เราเลยเอาที่หนึ่งเนาะ เลขหลักร้อยชนที่หนึ่ง64ไม่เข้า64ไม่มาจ้อยที่ชนกัน63 36 46มันจะมา36ไหม ถ้าบนมา64ถ้าบนมา64มันก็จะ เข้ากับสูตรนั้น แต่นี้มันมา49เนาะ49มาด้วยกัน1316ไม่แน่1316ถูกตัดออกไปแล้วมันเป็นล่างเนาะ31 61เราไม่รู้เนาะ58 54 54ล่างมันชนกันตัวไหน ล่างมันชนกันที่31ล่างคลิปก่อนชนที่31 31เลยเนาะ จับ4ตัวก็คือ31 31 68 31เอา31 68เนาะ31 58สองหาง หรือจะกันอีก6เนาะ เอามาที่61 58 61 68 สี่หางเนาะ <laughs> ผิดถูกขออภัยนะคะ ผิดถูกขออภัยเอาไปที่ตัวนี้แหละ ชอบตัวนี้หนักสุด อันนี้กันไว้เป็นธรรมดา368 358นี่คือ ที่เด่น เพราะว่าล่างมันชนสองสูตร31 6 6เพิ่งจะชน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้นจ้า ผิดถูกขออภัยเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า